คนชาวเขาเพิ่นยางนะคะ เก็บผลไม้ ใส่สะพายหลัง ได้ชุดแล้วก็ต้องเช่าตะกร้าให้มันคือ
เช่า
ให้เช่ายี่สิบบาท ค่าชุดห้าสิบ
เช่าไปทำอะไรแบกเหรอ
เช่าถ่ายรูปไง เออ ก็ปกติก็ใส่ชุดมงชุดอะไรแล้วเขาก็มีตะกร้าห้อยไง เอาให้ครบเซต เรามาลุ้นกันว่าจะมีชุดให้คุณไหม เออ ได้ได้ได้ ร้านเช่าชุดใส่นะคะ มันจะมีทุกจุดแหละ จุดที่เราจะไปถ่าย นะคะ แต่ว่าลงไปก็เสียคนละสิบบาทใช่ไหม ต้องเสียบัตรอีกคนละสิบบาทนะคะ จุดซื้อบัตรแต่ละจุด ก็ถือว่าเป็นการให้พี่น้องเขาเนาะคะ เป็นการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งของเลยค่ะ ทำความสะอาด ได้นะคะ หนูมาจากดอยไหนคะ ดอยอุดรเหรอคะ เดี๋ยวไปซื้อรอเลยนะ สามคนค่ะลุง สามคนหนึ่งสองสาม เดี๋ยวหาตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวไม่ได้ซื้อบัตรก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง